สวัสดีค่ะ วันนี้พอดีเพิ่งได้ต้นน้องไทคอนมาใหม่นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยน้องไทคอนเนี่ยก็ราคาก็ค่อนข้างสูง แล้วก็ไม่สามารถจะซื้อได้เพราะต้นเขายังหลายพันอยู่ แต่ตอนนี้เราก็ได้น้องมา อยู่ราคาอยู่ประมาณ 800 กว่าบาทนะคะ พอดีเราไปบังเอิญไปเจอเขาไลฟ์ขายอยู่ก็เลย รีบซื้อมานะคะ แล้วก็มาเอามาเลี้ยงดู เพราะว่าน้องเขาอาจจะดูไม่ค่อยสดใสอะค่ะ แต่เราก็ เอามาแล้วเราจะมาทำให้ภารกิจของเราก็คือทำให้น้องเขาอะเจริญเติบโตให้ได้มากกว่านี้ แล้วก็ ให้ต้นสวยกว่านี้นะคะ แล้วเวลาได้มาแล้วปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาลงกระถางให้น้องเขานะคะ ก็คืออย่างแรกก็คือใช้ ไอ้ มะพร้าวสับเนี่ยค่ะ รองลงไปในกระถางก่อนนะคะ รองที่ก้นกระถาง แต่ว่าต้นพวกมอนสเตอร่าพวกนี้เขาไม่จำเป็นจะต้องได้รับพวกดินมาก เราก็จะใช้กาบมะพร้าว ปริมาณที่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ส่วนดินที่เราจะใช้ก็คือมันเป็นดินผสมใบก้ามปู ซึ่งในตัวนี้เนี่ยเขาจะผสมมูลไส้เดือนไว้อยู่แล้ว ซึ่งมันก็จะเป็นปุ๋ยให้กับน้องเขาโดยตรงเลย เราก็เอาตัวนี้มาใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เมื่อเราลองกาบมะพร้าวไว้ในใต้ก้นกระถางแล้วนะคะ เราก็เอาดิน ใบก้ามปูเนี่ยค่ะ ที่เราไปซื้อมาที่เขาสำเร็จที่เขาหมักมาเรียบร้อยแล้วเขามาใส่ไว้เลยนะคะ ลองไปนิดสักนิดหน่อยก่อนนะคะ แล้วเอาต้นน้องเขาลงไป แล้วก็เพิ่มดินลงไปนะคะ ปิดรากน้องเขาไว้นะคะ แล้วเพิ่มดินลงไปนะคะ ปิดรากน้องเขาไว้ แล้วก็ ยึดต้นน้องเขาให้แบบ ให้แข็งแรงทรงตัวได้นะคะ แต่ไม่ต้องอย่าไปกดดินแน่นจนเกินไปนะคะ เพราะถ้าแน่นเกินไปเนี่ยเดี๋ยวรากเขาจะเน่า แล้วก็ เพิ่มกาบมะพร้าวลงไปนะคะ ลงไปอย่างนี้นะคะ ให้ต้นเขาทรงตัวได้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ดินเพิ่มลงไปอีกชั้นหนึ่ง เพราะว่า ต้นมอนสเตอร่าเนี่ยเขาไม่จำเป็นจะต้องได้ดินมาก ไม่ต้องการไอ้พวกที่เป็นดินอะไรมาก แล้วก็แต่ว่าเขาต้องการความโปร่ง การระบายน้ำได้ดีนะคะ แต่ก็จะมีกาบมะพร้าวที่จะช่วยในการอุ้มน้ำ เพื่อที่ไปเลี้ยงลำต้นเขาได้นะคะ เราใส่ดินอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ เพิ่มกาบมะพร้าวลงไปอีกครั้งหนึ่ง เราก็ทำแบบ ตามถนัดเราเลยนะคะไม่ต้องพิถีพิถันมาก เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาดูแล้วว่าน้องเขาก็ไม่ได้เป็นต้นที่ไม้ที่ต้องการต้องทะนุถนอมมากอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่เหมือนตอนที่เขามีราคาสูง เราก็ต้องทะนุถนอมเขาเพราะว่าเราก็กลัวว่าเขาจะไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ต้นไม้ ที่ใครคิดว่ามีต้นไม้ในดวงใจอะค่ะ ชอบตอนที่เขาราคาสูงแล้วก็ ซื้อน้องเขาไม่ไหวนะคะ เราก็ตอนนี้มันเริ่มสะสมได้แล้ว ก็เริ่มลองหาซื้อมานะคะ เอาแบบที่ราคาพอที่เรารับไหวอะค่ะ แล้วเราก็มาบำรุงน้องเขาทีหลัง ซึ่งสูตรที่บำรุงน้องเขาทีหลังเรา ที่ใช้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็แค่ฮอร์โมนนมสดแค่ตัวเดียว แต่ตอนแรกเนี่ยที่เราเพิ่งลงน้องเขาใหม่เนี่ยเรายังใช้ฮอร์โมนตัวนี้ช่วย ยังใช้ไม่ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวน้องเขาจะ ไม่รอดอะค่ะ เราก็จะใช้ ตัวปุ๋ยที่มันอยู่ในดินที่เราไปซื้อมานี่แหละค่ะ 8 ถุงร้อย เอาตัวนี้มาใช้ก่อนนะคะ แล้วก็สักประมาณ2อาทิตย์พอน้องเขาเริ่มดีขึ้น ต้นสดชื่นขึ้น แล้วเราก็ค่อยเริ่มใช้ฮอร์โมน หลังจากนั้นก็คือ1เดือนเป็นต้นไปอะค่ะ เราก็เริ่มใช้ได้แล้ว แล้วก็จะมาดู อยากให้เพื่อนๆลองมาดู การปรับตัวของน้องเขานะคะ ว่าเป็นยังไงต่อไปบ้าง เนี่ยค่ะ น้องเข้าไปยังไม่ค่อยสวยนะคะ ราคาเขาก็เลยไม่แพงมาก แต่ต้นเขาใหญ่แล้ว เราก็เลยสามารถที่จะรับน้องเข้ามาดูแลได้ เดี๋ยว ตอนนี้เพิ่งลงน้องเข้าใหม่ๆเนี่ย เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเราจะไปวางน้องเขาที่ตรงไหน ให้น้องเขาสามารถปรับตัวกับสภาพแวดล้อมได้ก่อนนะคะ นี่นะคะ บริเวณที่เราจะไว้น้องเขา เราก็จะไว้ให้น้องเขาอยู่ในที่ร่มๆ ใต้ร่มไม้นะคะ ก็จะมีร่มไม้อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีต้น มอนสเตอร่าใจแอนตัวนี้ ช่วยดูแลน้องเขาไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้น้องเขาโดนแดดบ้าง แต่ว่าไม่ได้โดนแดดจัดตลอด แล้วก็อยู่ในที่ที่ชุ่มชื้นนะคะ เขาก็จะมีเพื่อนๆอยู่รวมๆกันนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น ต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ แล้วก็นี่เสน่ห์จันทร์ขาว แต่เสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยพอดีเขาโทรมไปนิดนึงยังไม่ได้บำรุงให้เขานะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการบำรุงน้องเขาเหมือนกันนะคะ ส่วนแต่ว่าต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเนี่ย ก็ใช้สูตรฮอร์โมนนมสดเนี่ยค่ะ น้องเขาจะเป็นสีชมพูสวย แต่ต้องให้ได้แดดบ้างนะคะ ไม่ได้อยู่ในที่ร่มอย่างเดียว ถ้าอยู่ที่ร่มอย่างเดียวเนี่ย น้องเขาจะใบเขียว แต่ว่าใบจะไม่มีสีชมพูออกมาอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ ก็คือตรงส่วนที่เราจะบำรุงน้องเขาเอาไว้ เดี๋ยวถ้าน้องเขามีวิวัฒนาการยังไง เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ ก็คือตอนนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีต้นไม้ในดวงใจที่ตอนราคาเขาสูงๆนี่ เราไม่สามารถที่จะ รับน้องเขามาดูแลได้ ตอนนี้ราคาเขาลงมาแล้ว ลองสะสมดูนะคะ แล้วก็มาลองบำรุงดูให้น้องเขาต้นโตสูงใหญ่ เราก็จะรู้สึกเนี่ยต้นไม้ที่เราอยากได้ เราก็สามารถทำให้เขาสวยงามได้ ขึ้นมาด้วยวิธีบ้านๆของเรานี่แหละค่ะ ไม่ต้อง ใช้สูตรอะไรมากมาย ฮอร์โมนนมสดกับน้ำ ก็สามารถทำให้เขาเจริญเติบโตได้นะคะ การรดน้ำนะคะ เราก็จะให้น้ำน้องเขาวันละ2หน ให้แบบชุ่มๆไปเลยนะคะ วันละ2หนเช้าแล้วก็เย็น ให้น้องเขา ได้ความสดชื่นให้เต็มที่ น้องเขาจะออกรากใหม่ขึ้นมาไว แล้วก็ลำต้นก็จะแข็งแรงไวนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าต่อไปนี้จะมีต้นไม้ต้นไหนที่จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดู ก็เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ว่าต่อไปจะใช้ต้นไม้ต้นไหนบ้าง เพราะว่ามีต้นไม้ด่างหลายๆต้นที่เราชอบ แล้วก็อยากจะมีไว้ดูแล ก็จะมาให้เพื่อนๆได้ดูเผื่อได้เป็นแนวทางให้เพื่อนได้ลองสะสมดูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ